สวัสดีทุกคนด้วยกันในช่องพิสเกตแล้วมีนากันอีกเช่นเคย
น่ารัก
วันนี้เพื่อนแม่หนูมาบ้าน
ไม่มีใครเต้นสวยเท่ากูเลย
นะ
เจ๊แม่งไปหมดเลยอะ
อันนี้หนูจะมาบอกว่า ทุกคน
ปกติเหรอ
ยังไม่เคยเห็นหน้ากากของพิสเกะใช่ไหม
เต้นอย่างนั้นอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
มันมีหน้ากากสองอันก็คือหน้ากาก
กูจะนั่งแล้วกันนะกูหิว
กูว่ามาข้างหน้ามึงไง
กระต่ายเดี๋ยววาดให้ดู หน้ากากอันแรกก็จะเป็นหน้ากากกระต่าย คือกล้องมันไม่ชัดหน่อยนะ
เหี้ยมาจบ
น้องขนตาแบบนี้นะ
เหี้ย
หน้ากากอีกอันนึงก็จะเป็นหน้ากากแมว
ได้เว้ย
เฮ้ยเจ๊ผ้าเช็ดผ้าคีริ้วอยู่ไหนวะ
ทิชชู่ไง
อุ้ยไอ้เหี้ยน้ำหก
นี่ไง
หกได้ไงวะ
ปากเหมือนกันเลย
น้ำกูอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอาทิชชู่มาดิกะ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยใส่มือน้องอยู่ตรงนี้อันนึงเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเอา
เจ๊ทิชชู่อยู่ไหน
เรียบร้อยเสร็จแล้วกับหน้ากากสองอัน
ขอแล้วล่ะไอ้เหี้ย กะจะไม่ถอดรองเท้าเนี่ย
เดี๋ยว
ผ้าไม่มีเหรอ
ถือกล้องอาจจะเมื่อยนิดนึงเลยพักนะคะ
ยังไม่ได้เลือกผ้าคีริ้วเลย
เปลืองทิชชู่อย่างเงี้ย
นี่ก็คือหน้ากากนะ
เอ้ยกูมีบันทึกไว้ด้วยที่กูอยากเล่นใน TikTok
ของพิสเกะ
หนูก็บันทึก
ก็คือหน้ากากของ
ด้วยมึงเล่นกับเจ๊ไง
พิสเกะมีสองอันก็คือกระต่ายกับแมว
เออเจ๊เลขบัญชีมา
เอออีกาแม่งบันทึกอันเดียวกับกูเลย
รอแป๊บนึงทุกคน
ต้องมาทีละคน
เดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนทุกคน
ไม่ไหวใจกูสู้
เจ๊ถังขยะอยู่ไหน
เอาเปิดเพลงสิเว้ย
ถังขยะมาดิ
ไอ้ไงใส่ถุงอันนี้ไง
น่าถุงเซเว่นอะ ถุงเซเว่น
นี่ก็คือ
มาดิเจ๊มาเจ๊มา
รูปภาพของ
นี่มึงเล่นอันนี้กับกูหน่อย
หน้ากากเดี๋ยวจะวาดเส้นก่อน ที่จริงอันนี้มันไม่ใช่หน้ากากของเธอสองอันเลย
เต้นเพลงนี้กับกูหน่อยมาเรีย ต้องมี
มันเป็นหน้ากากของ
เอาปีจะเลยจะคมไม่ผิด นี่เพลงน่ารักนะ
แม่ของเธอสมัยก่อน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะ
นี่ไม่ใช่หน้ากากของเธอ
มีหรือเปล่าวะ
นี่เป็นหน้ากากของพี่การ์ตูนแคทพี่การ์ตูนแคทสร้างให้เธอ
มีดิลองกดเข้าไปอะมันจะมีให้ดู ว่าใครเคยเล่นไม่เคยเล่า
พี่การ์ตูนแคทเห็นว่าเธอสงสารสัตว์ที่ต้องมาทุกข์ทรมานอย่างเช่นกระต่ายและแมวเลยทำหน้ากากให้สองชิ้น
จำท่าไม่ได้
แบบนี้นะเรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละ
เนี่ยเราเต้นกันเบาๆมั้งวะ
เห็นเพลงมันเศร้าๆก็
เฮ้ยเราเต้นเป็น
มาจากช่องมีนานะ
เราเป็นคนเต้นเป็น
มีนาก็เป็นเพื่อนหนูคนหนึ่งที่ดีแล้วแหละ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย